สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Horo Tarot ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงความรักรายเดือน ให้กับชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนกันยาปี สองห้าหกสาม เนาะ ใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรก แม่หมอขอความกรุณากดติดตามให้กันด้วยนะคะ หรือว่าอยากจะพูดคุย อยากจะเล่าเรื่องราวต่างๆ สู่กันฟัง ไปเจอความรักแบบนี้ ไปเจอคนรักแบบนี้มา ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ แม่หมออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ สำหรับวันเกิดก็สามารถดูได้ทั้งแบบราศีไทยแล้วก็ทางลัคนานะคะ แม่หมอดูแบบไทยนะ ไม่ใช่แบบตะวันตกนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวมาสับไพ่พร้อมๆกัน โอ้ ฝากอีกนิดนึง ตอนนี้มีแฟนเพจด้วยนะคะ เผื่อว่าแม่หมอไลฟ์สดวันไหนเราจะได้คุยกันเนาะ ก็ไปติดตามไว้ด้วยนะคะ สับไพ่กันค่ะ ตัดไพ่นะคะ โอเคค่ะ เอ๊ะ แม่หมอปูผ้าถูกทางไหม ทำไมผ้าเขาแปลกๆ ถูกอยู่ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ให้กับคนที่โสดชาวราศีมีนก่อนนะคะ คนโสดราศีมีน ช่วงนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไง แม่หมอขอหยิบไพ่สามใบเพื่อทำนายค่ะ ออกสองใบพร้อมกันเลย โอเค ใบแรกนะคะ เป็นสิบคทาค่ะ เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็ราชินีถือดาบนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้ชาวราศีมีนค่อนข้างจะมีความเครียดแล้วก็ความกังวลกับการงานเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าราหูที่กำลังจะเข้านะคะ เดี๋ยวประมาณกลางเดือนกันยาก็จะมีการโยกย้ายของดาวราหู ซึ่งทุกคนรู้เนาะว่าเป็นดาวใหญ่ของแบบในวรจักรเนี่ย เวลาเขาเคลื่อนทีนึงเขาจะค่อนข้างมีอิทธิพลเยอะ เพราะฉะนั้น ทาง ทางดวงของชาวราศีมีนช่วงนี้ก็เลยเหมือนกับเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน ทำให้เป็นคนที่แบบมีความขี้หงุดหงิดบ้าง เป็นคนที่อารมณ์ร้อน เอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ย อาจ คุณอาจจะได้เจอพบปะผู้คนใหม่ๆ เห็นไหมเอ่ย อาจจะแบบมีการเข้าสังคมแบบใหม่ อะไรที่คุณแบบยังไม่เคยเข้า หรือว่าไปทำกิจกรรมบางอย่างที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำ แล้วคุณก็ไปเข้าชุมนุมชมรม ทำให้ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ๆอีกหลายหลายคนนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเพื่อนใหม่เนี่ยมีทั้งแบบที่เข้ามาดีแล้วก็ที่เข้ามาไม่ดี คือเข้ามาไม่ดีแบบโต้งๆเลยเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้ระมัดระวังตัวหน่อยนะคะ ถึงจะมีคนเข้ามาทำความรู้จักกับคุณเยอะ แต่ด้วยความที่เนี่ยคุณมีความเครียด มีแบบความเหวี่ยง อารมณ์ของคุณเหมือนกับไม่คงที่เท่าไหร่ คุณก็เลยไม่ได้คิดว่าจะเอาใครเข้ามาในชีวิตแบบจริงจังเท่าไหร่นักนะคะ เหมือน มีก็ดี มีคนที่เข้ามาดูแลเอาใจก็ดี แต่ไม่มีตอนนี้ฉันก็ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าฉันอยาก ฉันอยากจะทำงานด้วยความตั้งใจอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้า ถ้า ถ้ากังวลเรื่องความเหงาไม่เหงาแน่นอนจะได้เจอคนอีกเยอะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีมีนที่โสดนะคะ มาต่อกันที่คนที่คุยกับใครมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่แบบตกลงปรงใจ ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน หรือว่ายังไม่ได้ เอ่อพูดคุยถึงสถานะที่ชัดเจนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าความรักช่วงนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไง สามใบนะคะ มีเด็กถือถ้วยค่ะ ไพ่แม่นะคะ Empress แล้วก็ไพ่แปดถ้วย ช่วงนี้ยังมีความสุขในแบบของคุณกันอยู่นะคะ คือเหมือน เอ่อ ไม่ได้มีความคืบหน้ามากนัก คนที่ยังแอบแอบคุยกันลับๆ ไม่ได้บอกใคร เพื่อนฝูงไม่รู้ พ่อแม่ไม่รู้ ก็จะยังอยู่แบบนั้นเหมือนเดิม แต่คุณไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อน ไม่ได้มีความแบบต้องมาทะเลาะกัน หรือว่าความไม่เข้าใจกันว่า ทำไมฉันถึงยังไม่ได้เปิดตัวสักที เธอแบบปกปิดฉันหรอ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือคุณก็ดูมีความสุขของคุณ แล้วก็เหมือนคุณจะเข้าใจด้วยว่าทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้น หรือฝั่งตัวคุณเองต่างหากที่ยังไม่ได้พร้อมจะเอาเขาไปเปิดกับใคร อาจจะด้วยว่าเขายังไม่ใช่คนที่ดีพอสำหรับคุณหรือเปล่า คุณอาจจะยังมีความไม่มั่นใจในตัวเขาในหลายๆเรื่องนะ ไม่ใช่แค่เรื่องแบบความเจ้าชู้ อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เขายังไม่มีความเป็นผู้นำมากพอ หรือว่าเขายังไม่ใช่กับคุณมากพอนี่แหละ แต่ แต่โดยรวมแล้วไม่ได้มีปากเสียง ไม่ได้ทะเลาะนะคะ ต่างคนต่างช่วยกันดูแล อืม คือคุณเองก็ดูแลเขา เขาเองก็ดูแลคุณในแบบของเขานะคะ แบบขี้เล่นแบบ หยอกหยอก แต่ว่าถ้า ถ้าคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับ อาจจะมันจะมีบ้างด้วยความที่ช่วงนี้คุณทำงานเยอะเนาะ ก็อาจจะมีบ้างที่คุณหงุดหงิดว่าทำไมเขาถึงแบบดูเหลวเป๋ว ดูไม่เอาไหนอะไรอย่างนี้ อืม อันนี้ก็ต้องเลือกเอานะคะว่าคุณจะไปต่อหรือว่าจะหยุดที่เท่านี้ คืออยู่ที่ตัวคุณเลยนะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเลิกลากับแฟนไปไม่นานมานี้ อาจจะได้กลับมารักกัน จะได้กลับมาคบกันไหม ก็ขอไพ่หนึ่งใบเพื่อทำนายนะคะ อืม เป็นไพ่สองดาบนะคะ น่าจะยังไม่ได้กลับมารักกันหรือคบกันในเร็วๆนี้ อาจจะมีกลับมาคุยกันบ้าง แต่คือมันไม่ spark เหมือนเดิมอะ เนาะ เนี่ย มันเป็นสองดาบขึ้นไขว้กันเลย คือพวกคุณรักกันนะ แต่เหมือนกับอยู่ในจุดที่รู้แล้วว่าทำไมเราถึงไม่ได้ไปกันต่อ แล้วก็ทั้งคุณทั้งคู่ก็เข้าใจด้วยว่ามันต้องเป็นแบบนี้ยังไม่ได้ไปต่อ เอ่อ อาจจะด้วยความไม่เข้ากันบางอย่าง หรือว่าความชอบไลฟ์สไตล์ที่มันแบบต่างกันเกินไปอะ ทำให้ถ้าตอนนี้กลับมาคุยกันก็ต้องทะเลาะกันเรื่องเดิมๆนะคะ สุดท้าย อ่า ใครที่มีคู่นะคะ มีแฟนอยู่แล้ว หรือว่าแต่งงานมีครอบครัวมีลูกมีบุตรเป็นของตัวเองแล้ว ช่วงนี้ความรักจะเป็นยังไง จะมีมือที่สามเข้ามาหรือเปล่า แม่หมอขอหยิบสามใบเพื่อทำนายนะคะ อืม เป็นไพ่ห้าดาบเลยนะคะ อ่า จักรพรรดิถือคทา แล้วก็เป็น Justice ช่วงนี้ระวังเรื่องปากเสียงกันนิดนึงนะคะ คือก่อนหน้านี้คุณ คุณน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ไม่ลงรอยกัน ไม่มั่นใจว่าเป็นเรื่องมือที่สามไหม แต่ว่า เอ่อ ในเดือนนี้ไม่มีมือที่สามใหม่เข้ามานะคะ แต่ว่ามันมีบางอย่างที่ ที่มันแบบมีปัญหากันนะคะ อาจจะด้วยเรื่อง เอ่อ เวลาของคุณทั้งคู่มันไม่ตรงกัน เนี่ยเห็นไหมเอ่ย คุณแบบเหมือนชั่งน้ำหนักระหว่างงานกับความรักไม่ได้ แล้วฝั่งเขาเองอ่ะก็คือค่อนข้างจะหนักแน่น หนักแน่นในเรื่องว่าเขาก็ต้องการเวลาหรือว่าเขาต้องการบางสิ่งบางอย่างจากคุณ แต่คุณไม่สามารถให้ได้ในช่วงนั้นอ่ะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาเรื่องการเอาใจใส่การเอาอกเอาใจ เพราะว่าคุณอาจจะมีความเหนื่อยจากการทำงานของตัวคุณเอง หรือว่าคุณก็มี เอ่อ คุณอยากได้เวลามันได้ทั้งคู่เนาะ ไม่ว่าเขาจะต้องการจากคุณหรือคุณต้องการจากเขา อ่า คุณก็อาจจะต้องการเวลาจากเขา แต่คือเขาเองเนี่ย ก็ไม่ได้สนใจ ก็ยุ่งเหมือนกันเนี่ย ถ้ามองในมุมนะ ไพ่จักรพรรดิ อ่า ถือกระถาก็เป็นไพ่ทำงานเหมือนกัน เขาเองก็อาจจะยุ่งของเขา แต่เขาไม่ได้ไปไหนนะ มันทำให้แบบมีเรื่องทะเลาะกัน หรือทางคุณเองต้องการ ความเอาใจใส่มากกว่านี้ แต่ตัวเขาเองค่อนข้างจะเพิกเฉย บอกให้บอกรักก็ไม่บอก บอกให้ เออ ช่วงนี้บอกฝันดีกันหน่อยได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบ มันไม่หวานแหววเลยช่วงนี้นะคะ นำมาซึ่งการมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง คือก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีมาบ้างแล้ว แต่พอมันแบบ มันไม่มีชนวน มันไม่มีตัวจุด จุด จุดชนวน เออ ไม่ใช่ชนวน ไม่มีตัวจุดชนวน พอมันถูกจุดชนวนขึ้นกลายเป็นถูก เอ่อ ดึงปัญหาเก่าๆมาทะเลาะกันมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เลยอยากจะให้ระวังอารมณ์เนาะ เอ่อ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปในช่วงเวลา ช่วงนี้อาจจะลำบากหน่อย เพราะว่าเวลาของคุณกับเขาอาจจะไม่ตรงกัน ด้วยอิทธิพลของราหูยิ่งทำให้คุณมีความอารมณ์ร้อนในตัวอยู่แล้ว ก็เลยอาจจะมีการปะทะกันปะทุกันได้ง่ายขึ้นนะคะ ช่วงนี้ก็ระวัง เอ่อ ถ้า ถ้าไม่อยากทะเลาะก็คือ แม่หมอแนะนำนะ เดินหนีไปเลย แล้วเดี๋ยว เย็นกันทั้งคู่อะ แล้วเรามาคุยกันทีหลังก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวราศีมีน ไม่ว่าช่วงนี้ดวงจะเป็นยังไง ขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ คลิปนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ